Audio Interface หน้าตาดีฟังก์ชันเด็ด Audient EVO สี่ ถามจริงว่ามันมีอะไรเด็ดบ้าง
ด้วยดีไซน์การทำงานของเขาก็เป็นดิจิตอล
หน้าตาไม่เหมือน Audio Interface หรือ Sound Card ที่รู้จัก
ใช่ครับ การทำงานเบื้องต้นของ interface ตัวนี้ก็ทำได้ แต่มีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้น
ฟังก์ชันล้ำๆขึ้นมา
หวือหวามาก เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ Smart Gain ปกติแล้วเอาสัญญาณเข้าไปเนี่ยต้องมีการปรับ gain ระดับสัญญาณ แตกไม่แตกต้องฟังต้องอะไร ตัวนี้เขามี Smart Gain คือกดทีเดียวพูดไปเขาจะเรียนรู้ความดังหรือสัญญาณเอง ปรับ gain ให้อัตโนมัติโดยเสียงจะไม่แตก
เดี๋ยวจะลอง Smart Gain เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ไมค์ก็คือต่อเข้ามือถืออัดไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรเลยนะครับก็กดไปที่
ใช่
Smart Gain
ครับผม
Channel หนึ่ง แล้วกด Smart Gain อีกครั้งอ่า
ขึ้นสีแดงก็คือเริ่ม learning แล้ว
อ่า ก็รอมันสีเขียว อ่า ได้ยินเสียงแล้วนี่คือ Smart Gain เสร็จแล้ว ไฟเขียวก็จะหายไปเอง
ร้อย นี่ก็คือเป็น วี ยู ของสัญญาณที่เข้าไป ตัวนี้ก็ mute input output ได้ก็คือเป็นการปิดสัญญาณ โดยที่ไม่ต้องถอดแจ็คสัญญาณ
อ๋อ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องบิด volume กลับหรือว่าดึงแจ็คออกอย่างเดียว แต่อันนี้ mute ได้
ใช่ครับ การ mute เนี่ยเอาแค่กดค้างแค่นี้เอง หรือว่าปิด mute ที่ตัว main แอล อาร์ ก็ได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าการที่มีไฟอย่างเงี้ยมันทำให้เราทำงานง่าย sound card ทั่วไปเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสัญญาณหนึ่งหลอด peak หนึ่งหลอดคือเราไม่รู้ว่าระดับสัญญาณจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่
อ๋อ
ตัวนี้ลองคิดดูว่า
มันละเอียดกว่า
ทำให้เราตั้งค่า gain หรือปรับ volume ได้ง่าย Input ที่ออกแบบสำหรับเครื่องดนตรีโดยเฉพาะ High Impedance ตัว Audient เนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องนี้มากครับ รุ่นอย่างเช่น ไอ ดี โฟร์ หรือรุ่นอื่นๆที่มีตัว JFET เนี่ยเป็นที่ยอมรับของนักดนตรีในน้ำเสียงของตัวนี้มาก เพราะว่ามันแตกต่างช่องนี้
Audient ก็คือปกติเขาจะเสียบด้วยกันเลย
Input
อย่างตัวนี้เป็น combo ก็เสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งไมค์อยู่แล้ว แต่ถ้าอันนี้จะเป็นวงจรเฉพาะของ Audient
Loopback ก็เป็นการ
อืม
loop สัญญาณที่สมมติว่าเราเปิดคอมเปิดเพลงหรือเปิดโปรแกรมทำเพลงแล้วเนี่ยต้องการให้ไปออกโปรแกรม live stream อย่างเช่น โอ บี เอส จริงๆมันไม่สามารถเอาสัญญาณไปเข้า โอ บี เอส ได้ แต่ loopback เนี่ยเขาทำให้เอาสัญญาณจากตัวฮาร์ดแวร์ output เราเนี่ยไป loop เข้า input ของ System Audio ได้ก็คือพวก โอ บี เอส
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
เหมาะกับสถานการณ์ที่เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดเป็นที่นิยมก็ไม่ได้มีใน sound card ทุกตัว เพิ่มมันที่หกไปนิดนึงหน้าตามันสวยมากพกไปแล้วเท่
ใช่
แล้วต่อกับ iPhone แบบนี้เลย
ใช่
ครบครันแล้วก็สวยงาม
มีโปรแกรม Cubase แถม ซึ่งลงทะเบียนเอา Serial Number ไปลงทะเบียนก็ใช้งานได้ฟรีเลย น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่เป็น แอลอี
อืม
ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เขาแถมมานั่นแหละ
อ๋อ Monitor pan
สามารถ pan สัญญาณ Input หนึ่ง สอง นะครับให้มาจากซ้ายขวาเข้ามาหาตรงกลางเป็น
อืม
mono ส่วนเป็น แอล อาร์ ได้ คือกดค้างที่ปุ่มนี้
อืม
หมุนหรือกลับข้างนี่
อ๋อ ราคา ห้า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  จำง่ายมาก
ใช่
Audio Interface ที่ราคาไม่ได้สูง มีจุดเด่นหลักๆ ถึง แปด ข้อ ใครฟังแล้วถูกใจ อย่าลืมจับจองกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ที โปรซาวด์ ดอท คอม ได้แต้มแล้วก็มีของแถมรางวัลเป็นหมื่นทุกๆเดือน Audient EVO สี่ ครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที